ซ้อมทุกวันครับผมแล้วก็เตรียมคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยจริงๆโชว์ก็ เกือบจะสมบูรณ์แล้วยกเว้นจะยกไปที่
ที่ Impact
Impact
ครับ
นะ
ตอนนี้ก็ถ้าเห็นก็เริ่มตีตาราง เหมือนแบบให้เรารู้คร่าวๆแล้วว่าเวทีเราจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็แดนเซอร์ก็ได้เข้ามาเต้นด้วยกันหลายเพลงแล้วนะครับ
อืม มีความกังวลอะไรเป็นพิเศษไหมคะหรือว่าสบายใจหายห่วงมากสำหรับโชว์
รู้สึกว่าแดนเขาจะกังวลว่าลูกอยู่บ้านจะให้ใครจะเลี้ยง
เรื่องจริง
นอกนั้นก็จริงๆก็เวลาเราไปคอนเสิร์ตเราไปเพื่อสนุกสนานอยู่แล้วครับ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีก็คือดีที่สุด
ก็ทำให้ดีที่สุดอะครับ
ที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เราก็สนุกไปกับมันเพราะเรารู้สึกว่าแบบทุกคนก็มาจอยกันอะไรเงี้ยมาดูโชว์แล้วก็เราก็เตรียมตัวไปเต็มที่ที่เหลือมันก็อยู่ตรงจุดนั้นแล้ว
คือถ้าถามเรื่องความกังวลมันไม่ใช่เป็นเรื่องกังวลนะว่ามันเป็นอารมณ์เหมือนกับ เราพยายามแบบ ตั้งใจให้มากที่สุดอะเนาะ
โฟกัสให้มากที่สุด
ในทุกๆเพลงในทุกๆท่าที่ได้มาจริงวันนี้ก็ยังมีท่าเพิ่มมานะฮะ ก็พยายามจะเบรก เอาไว้ว่าพอแล้วแค่นี้ <laughs> ก็เพราะว่าจริงๆก็ที่จะบอกว่าในโชว์เนี่ยมันมีโชว์เยอะมากแบบ
คือโชว์แบบคอนเสิร์ตครั้งนี้เรียกว่าโชว์ค่อนข้างแบบหลากหลายที่สุดเท่าที่แบบว่าเคยทำมา
ใช่หลากหลาย โชว์หลากหลายสไตล์ด้วยมันเหมือนเราเองก็ต้องแบบ
ใช่หลากหลายสไตล์
คอยจำแล้วก็ว่าเอ้ย part นี้มันควรจะเล่าเรื่องอย่างไรเต้น
อ่า
character ไหนด้วยนะเพราะมันไม่ได้เหมือนแบบเราเต้น character เดียวอย่างเงี้ยครับมันก็เลยจะ
อืม ใช่ครับ
ต้องใช้แบบหน่วยความจำเยอะนิดนึง
ความจำเรื่องเต้นจะต้องจำเยอะเป็นพิเศษ
เยอะเยอะมากครับเยอะกว่าเดิมแบบ
มาก
มหาศาลครับถึงบอกไงครับว่าพอแล้วนะอันนี้นะ
<laughs> อย่าเพิ่มเยอะ
เยอะครับเพราะมันเยอะมากแล้วครับ
แบบว่าอยากให้ spoil สักนิดนึงแบบว่าเผื่อแฟนๆเตรียมตัวไปดูอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างวันนี้เพิ่ง <coughs> run script ครั้งแรกคร่าวๆเหมือนนะคร่าวๆนะคือเอาแบบเหมือนตุ๊กตามาเป็นตัวเราเดินกันว่าแบบยังไงแล้วก็เรียง sequence จนจบโชว์มาแล้ว
เราจะเห็นภาพแบบ ซึ่งยาวมากนะคือเราแค่ฟังอย่างเดียวอันนี้คือแบบว่า แบบเรียงว่านี่เดี๋ยวเราจะร้องเพลงนี้นะเพลงนี้เนี่ยมันเดินไปตรงจุดนี้ยังไงยังไงบ้างอะไรเงี้ยยังไม่ทันได้ร้องเลยแค่การพูดเนี่ย ครึ่งชั่วโมง
ครับ
แบบว่าโอ้โหมันยาวมากเพราะฉะนั้นโชว์จริงมันอาจจะยาวมากกว่านั้นอีกอะไรเงี้ยมากๆนะครับ
ใช่ครับแล้วก็อย่างเราฟัง run script วันนี้ทั้งหมดเนี่ย เรายังรู้สึกว่าโอ้ยแบบนึกว่ามันจะแบบหมดแล้วแค่นี้มันแบบเอ้ยเป็นยังมีอันนี้อีกเหรอมันยังมีอันนี้อีกเหรอเนี่ยก็คิดว่า
ใช่ใช่ ใช่
หลายคนคงจะคาดเดาไม่ได้จากคอนเสิร์ตที่มันผ่านมาว่าเอ้ยเดี๋ยวพวกเราคงจะร้องกันแบบนี้เต้นกันแบบนี้แล้วก็สิ่งที่เราทำก็คงประมาณนี้แหละแต่ว่า
อ่า อ่า
เรามั่นใจว่าเดี๋ยวพอไปเจอในคอนเสิร์ตจริงๆอ่ะเขาจะแบบโอ้โห
จะแบบ จริงจริง
อย่างนี้เลยเหรอนะครับ
แล้วก็คือแต่ละโชว์มันก็จะมีจุดพีคของมันด้วยอะไรเงี้ยก็แบบว่าเรียกว่าแบบหลายองค์มากนี่เป็นไง
นี่ใช่
องค์
องค์อะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันพูดออกมา องค์เพลง
<laughs>
อะไรนะครับ ที่พยายามห้ามแบบไม่ให้มา
ห้ามใช่ไหมคะ
ห้ามแต่ซ้อมเต้นอยู่ที่บ้านทุกวัน
พร้อมใช่ไหม
พร้อมมาก
แต่เพลงเมื่อกี้ที่ซ้อม
พร้อมกับพ่อนี่
แต่เพลงเมื่อกี้เพลงที่ซ้อมก็เป็นเพลงของเขานะคะ
โอ้เพลงของเขาใช่
เออใช่
อืมจะให้เห็นไหมคะ
กำลังจะล็อบบี้บอกว่าช่วยเอาลูกผมขึ้นมาร้องสักนิดนึง
ก็ต้องลุ้น
ล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้จะมีแบบขึ้นโชว์ไหมคะหรือว่ายังไม่ได้เสนอ
จริงๆก็เขาคงมาดูแหละแต่ว่ามันเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูในโชว์แล้วกันครับ
แต่ก็คือมีอะไรที่แฟนๆยังไม่เคยได้ดูก็จะได้ดูในครั้งนี้ด้วย
ใช
แน่น่อนแน่นอน
ใช่ครับแล้วก็ จริงเรื่องเกสก็จริงๆทุกคนที่มาก็คือเกี่ยวข้องกับพวกเรา
ใช่ครับ
โดยที่แบบว่า หลายคนอาจจะแบบนึกว่าแบบเอ๊ะคนนั้นเกี่ยวไหมคนนี้ไม่ทำไมถึงเลือกอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม มีเหตุและผลอยู่เดี๋ยวได้ไปฟังกันในใครที่มีบัตรแล้วก็เดี๋ยวไปฟังกันในวันงาน
มีเหตุและผล ใช่นอกจากนี้ก็เราก็ยังมีเกสที่แบบเราอุบไว้ด้วย
นะครับ บางเรื่องเราก็ยังไม่รู้นะ
ใช่
เราจะรู้วันนั้นเลย
เราต้องรู้แล้วสิวะแดน
ไม่เรื่องที่เกสจะพูดอ่ะ
อ่า
อ๋อ
เออเราไม่รู้นะเพราะเราก็บอกเขาพยายามจะเล่าให้เราฟังเราก็พยายามเบรกว่าอย่าเพิ่งไปเล่าให้เราฟังบนเวทีซึ่งเดี๋ยวจะรู้พร้อมกัน
ก็จริงใช่ เราบอกเฮ้ย
มันก็ใกล้วันแล้วด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ตื่นเต้นขนาดไหนแบบ
ตอน
จริงๆอันนี้มันก็แดนพูดเถอะ
ไม่คือตอนนี้ก็สิ่งที่ ส่วนเราเองเราพยายามระมัดระวังที่สุดก็คือเรื่องอาการไม่สบายคือสิ่งที่กลัวก็คือเราต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีที่สุดแล้วก็อาการบาดเจ็บอย่างที่บอกว่าครั้งนี้มันมีการเต้นที่เยอะแล้วก็ท่ามันยากครับ ยากมากๆแล้วมันบาดเจ็บมาแล้วมันคือเราผ่านการป่วยมาแล้วแล้วผ่านการบาดเจ็บมาแล้ว ซึ่งก็พยายามจะให้มันหายดีที่สุดเพื่อให้โชว์มันเต็ม 100% ซึ่งก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ครับที่เห็นจับหลังอยู่นะ <laughs> ก็เป็นครั้งกำลังพยายามจะรักษามันอยู่ครับ
คือบาดเจ็บตรงไหนคะพี่แดนมันยังไง
เออมันยังไงบ้างคะพี่แดน
ของผมมีไหล่ขวากับหลัง ครับแต่ว่าก็กินยาแล้วก็ดีขึ้นครับ
อันนี้เป็นจากที่สะสมมาหรือว่าเกิดจาก
เต้นหรือว่า
ลูกหนัก
การสอบอุ้มลูก
ถ้าไหล่ขวาอุ้มลูกครับ
อ๋อ
แต่ว่าไอ้อันนี้เต้น
อันหลังนี่
เต้น
ส่วนขา
ส่วนขานี่เป็นปัญหาอันนี้คืออายุ
ไม่ มีไม่มีไม่มีไม่มีเลยวะ
อ๋อไม่มี
ไม่มีเลยวะไม่มี
ก่อนจะแซวว่าแบบว่า
มันมีทั้งร่างกายไม่กล้ามาดูนะ
ต้องเช็คข้อเข่าอะไรอย่างงี้ก็คือมันเกิดขึ้นจริงแล้ว
มันกึบๆครับกึบๆ
เฮ้ย กินนี่
คอลลาเจนนะ
คอลลาเจนคอลลาเจน
เออแต่ว่าพร้อม
พี่บีม พี่บีมมีแบบ
มีอาการบ้างไหมคะ
มีบ้างไหมคะของเราก็สี่คนอยู่นะต้องอุ้ม
อ๋อ เมียอุ้มหมดนะฮะช่วงนี้ ครับผม
ต้องถามเมียแล้วล่ะว่าเจ็บไหล่หรือเปล่า
ก็มีแหละจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่โชว์นี้แบบ เราคิดว่ามีแน่ก็คือแบบ เราต้องดูคือเราอยากจะโชว์หุ่นของเราบนเวทีด้วยไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องไปเวทเราต้องแบบว่าฟิตร่างกายด้วยส่วนหนึ่งซึ่งอันนั้นมันก็เกิดทำให้เกิดการบาดเจ็บด้วยบางส่วน
ตะคริวช่วงหลังตะคริวมาบ่อยนะ
อ่ะ เออมันเหมือนกินโปรตีนไม่พอเลย ที่พยายามโดมอันนี้ยากมากเลยการที่แบบว่าจะ
ครับ
โหกินโปรตีนให้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย
แต่ว่าดีวันจริงแน่นเลย
ดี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 
แน่นอน ก็คือ confirm ว่าได้เห็นร่างทองของพ่อๆทั้งสองแน่นอน
แต่ว่ามันจะ คาดไม่ถึง
อ่า
อื ม
แล้วโอ้ อย่างเงี้ย
ดีครับก็อยากให้ทุกคนก็คือเตรียมเป็นโชว์แหละว่าอยากให้ทุกคนแบบว่ามีความเซอร์ไพรส์มีอะไร
ก็คือแบบ
อืม
ฝาก Sniper เนี่ยค่ะหลายๆคนก็คือยังติดตามให้กำลังใจเราอยู่ อะไรเงี้ยค่ะ
ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อบัตรแล้วเราก็
ใช่ครับ
ดีใจด้วยนะเพราะว่า เราอย่างที่บอกเราเห็นสคริปต์เราเห็นโชว์อะไรต่างๆเรารู้สึกว่าทุกคนที่ซื้อบัตรมีบัตรในวันนั้นเนี่ยจะแบบเต็มอิ่มแน่นอน
อืม
ทั้งคนที่เคยมาดูเราแล้วแล้วคนที่แบบครั้งแรกในชีวิตที่แบบสุดท้ายก็ได้มาดูสักที complete แล้วนะฮะ
อืม
ก็รับรองว่าจะไม่ผิดหวัง
ใช่ครับ
บัตรทุกราคาก็แบบเราก็ทั่วถึงนะ
เต็มที่
แต่ถ้าบัตรแพงก็จะหนักเลย
แต่แพงก็มีเซอร์ไพรส์
อืม
<laughs>
ใช่ไหมมีเซอร์ไพรส์นะ
ใช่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 ครับ
ก็ต้องพูดชื่อคอนเสิร์ตไหมตรงนี้เดี๋ยวขอหันไปดูก่อน
อ่า
ครับ
ก็สำหรับ แดนบีม Dream to Be คอนเสิร์ตนะครับ 21st Century Daddy Club นะครับผมก็เล่นวันที่ 14 ธันวานะครับตอนนี้ก็ยังซื้อบัตรกันได้นะถ้าเผื่อใครอยากมาเจอพวกเรา
ครับ ครับ
ก็มาเจอกันนะครับ บัตรซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ที่ ถามถึงโพสต์อวยพร วันครบรอบ
อ๋อบิ๊ก
พี่บีเรา
ให้แดนพูดก่อนให้แดนพูดก่อน
ก็อันนี้แหละครับก็ที่บอกเป็นหนึ่ง สิ่งดีๆของความเป็นครอบครัว D2B กับแฟนคลับของพวกเราที่คือการที่ผมโพสต์เนี่ย สิ่งเป้าหมายแรกก็คืออยากเป็นการเป็นจุดศูนย์รวมมากกว่าในการที่จะรวมความคิดถึงที่ตอนนี้ก็อยู่กันคนละที่เพื่อให้แบบทุกคนมาร่วมแสดงความคิดถึงแล้วก็นึกถึงความทรงจำเก่าๆร่วมกันในโพสต์ของพวกเรานะครับแล้วเราก็ได้คอมเมนต์ต่างๆมากมายเยอะมากทั้งแสดงความคิดถึงให้กำลังใจพวกเราในคอนเสิร์ตหรือแบบบางคนก็เล่าช่วงเวลาวันเก่าๆเรื่องซีดีเรื่องอะไรของเขาเนี่ยมันก็นี่แหละครับก็เป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงเวลาหนึ่ง
ใช่ อ่า ครับ
นะ
ก็จริงๆสำหรับผมก็เขียนถึงบิ๊กประมาณแบบอย่างนี้ทุกเกือบทุกปีอยู่แล้วก็อยากก็รู้สึกว่าแบบอยากจะเล่าอะไรให้เขาฟังเหมือนวันหนึ่งอะว่า ทุกปีที่เราสรุปเรื่องราวในชีวิตของวงเราให้เขาฟังว่าครอบครัวเราเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะเล่า
ปีนี้ก็มีหลานเพิ่ม
อ่าสมาชิก
อันนี้ก็ ใช่อะไรนะครับ
เออลูกสองแล้วนะลูกสี่แล้วนะ
เรามีสมาชิกเพิ่มแล้วนะ
ไม่ได้ขิงเราแต่ว่าผมคิดว่าถ้าพี่บิ๊กรู้เขาจะเกินคาดเพราะผมคงไม่คิดว่าคนอย่างผมจะ
จริงไม่มีใครคิดเลยจริง จริงเรื่องนี้แบบ
<laughs> ว่าจะมีลูก
งง ก็คือ งงอ่ะ
ครับ
ยังไง แบบ moment นี้ที่แบบยังประทับใจเสมอ
ใช่ครับก็ยังรู้สึกดีก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับสำหรับแฟนคลับของ D2B ก็ขอให้ทุกคน อยู่ที่ไหนก็ขอให้ทุกคน happy แล้วก็มีความสุขนะครับแล้วก็มีช่วงเวลาดีๆแบบนี้อย่างน้อยก็ทุกๆปีได้มาคิดถึงแสดงความคิดถึงซึ่งกันและกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งปีนี้วันเกิดพี่บิ๊กก็ใกล้ๆกับวันคอนเราด้วยแฟนๆก็ คาดหวังจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหมอะไร
เซอร์ไพรส์เกี่ยวกับบิ๊กใช่ไหมครับ อืม คือจริงๆในทุกคอนเสิร์ตเราอะมันก็ขาดไม่ได้แหละที่เราจะพูดถึงเพื่อเพราะว่า ทุกครั้งอย่างที่แดนบอกคือเวลาคนเห็นพวกเราก็จะนึกถึงเรื่องของเพื่อนเราอีกคนหนึ่งอยู่แล้วนะครับอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเราจะมีซีนอะไรก็เดี๋ยวขึ้นไปดูแล้วกันครับผมคิดว่าก็ทำให้น่าจะทำให้ทุกคนแบบว่า คิดถึงเขาแล้วก็
มีความสุขครับ
มีความสุข
ก็บรรยากาศเดิมๆก็กลับมาแน่นอนเนาะ
แน่นอนครับแน่นอนครับอืม
แน่นอนแน่นอน
เรียบร้อยค่ะ
ครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับแล้วเจอกันวันคอนครับ